สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะได้นำเหรียญกษาปณ์นะครับ ระบบหมุนเวียนนะครับผม เป็นเหรียญ2บาทปี 2557 นะครับผม เป็นเหรียญสีทองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ว่ากันว่าหายากเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม ซึ่งนักสะสมก็ตามหาที่จะ มาเก็บสะสมนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการหายากหาง่ายนะครับผม ตามระบบหมุนเวียนการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับเหรียญ2บาทนะครับผมปีพ.ศ. 2557 นะครับตามที่ผมได้สังเกตและหาดูนะครับผม ก็ยังมีโอกาสได้พบเจออยู่นะครับ ในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับผม ก็ได้ทอนจากพ่อค้าแม่ขายบ้างนะครับแต่นานๆจะเจอทีนะครับผม ก็ไม่ถือว่า หาง่ายนะครับผมก็ถือว่าหายากแต่ก็ยังได้เจอนะครับผม ตามระบบหมุนเวียนการจับจ่ายใช้สอยนะครับไม่ได้หมายถึงในร้านขายเหรียญนะครับผม แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่กับผม ได้เจอนะครับผม ในการจับจ่ายใช้สอยนะครับได้ทอนจาก แม่ค้านะครับผม ก็เก็บสะสมไว้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผม ถ้าท่านได้พบเจอนะครับผมก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับเพราะว่าอนาคตต่อไปคงจะหายากนะครับผม คงจะหาได้เองตามการจับจ่ายใช้สอยไม่ได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญปีพ.ศ. 2550 นะครับผมสีเงินแล้วก็ถือว่า หาง่ายกว่านะครับผม คือที่หายากสุดก็น่าจะเป็นเหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2550 สีเงินนะครับ ก็คือไม่มีโอกาสได้พบเจอในระบบหมุนเวียนในการจับจ่ายใช้สอยเลยนะครับผม แม้กระทั่งตามแผงขายเหรียญก็ไม่ค่อยพบเจอนะครับ แต่เหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2557 สีทองนี้ ก็ยังมีโอกาสได้พบเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นตามแผงขายเหรียญ แต่ก็มีราคาซื้อขายนะครับแล้วแต่ เจ้าของแผงเหรียญจะขายกันนะครับผม ส่วนในระบบหมุนเวียนการจับจ่ายใช้สอยก็ยังพบเจอนะครับแต่ไม่บ่อยนะครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าท่านได้พบเจอนะครับผมก็สามารถเก็บไว้นะครับผมเพราะอนาคตต่อไปก็คงจะมีราคามากกว่านี้นะครับ แล้วก็คงจะหาได้เองไม่ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ